กาลครั้งหนึ่ง ณ หน้าเมืองพาราณสี มีปลาหนุ่มตัวใหญ่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในคุ้งน้ำนั้น
โอ้ สวยเหลือเกิน น้องสาวจะไปไหนจ๊ะ พี่ไปส่งให้เอาไหม อยู่แถวนี้ไม่ต้องกลัวใคร มีพี่อยู่ทั้งตัว ชื่ออะไรจ๊ะน้องสาว
ปลาหนุ่มมัวแต่คอยเกี้ยวพาราณสีนางปลา โดยไม่ระวังภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัว เอ๊ะ กลิ่นแหนี่ ขณะที่กำลังว่ายน้ำเคียงคู่กันอยู่นั้น นางปลาได้กลิ่นแหที่ชาวประมงนำมาดักไว้ จึงว่ายหลบฉากออกไปทันที ฝ่ายปลาตัวผู้นั้นคิดจะไล่ต้อนนางปลา โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น จึงได้ว่ายน้ำเข้าไปติดแห
พี่จะคอยปกป้องน้องเอง
แว่
อ๊ะ มีปลาติดแหแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่เสียด้วยสิ เนื้อเนื้อคงนุ่มน่าดู ชาวประมงรีบยกแหขึ้นจับปลาใหญ่นั้นไป เมื่อจับได้แล้ว ชาวประมงจึงโยนมันทิ้งไว้ริมฝั่ง ตุบ รวมกับปลาอื่น ๆ ที่ถูกจับมาก่อนหน้านั้น แล้วเตรียมก่อไฟตั้งใจจะย่างกินให้อร่อย
เตรียมก่อไฟไว้ย่างปลาดีกว่า เดี๋ยวจะเอาเจ้าปลาตัวใหญ่มาย่างกินให้อร่อยเลย สวบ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  ก่อนตายแทนที่ปลาหนุ่มจะกลัวตาย กลับมัวแต่คิดถึงนางปลา
ตัวเรานี้ความหนาว ความร้อน ความลำบากที่ติดแหอยู่นี้ หรือแม้จะถูกเสียบด้วยไม้แหลม จะถูกย่างบนกองไฟอันร้อนแรง หรือตกเป็นอาหารอันโอชะของชาวประมง ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ทำให้เราทุกข์ใจมากเท่ากับความทุกข์อันเกิดจากการคิดถึงนางปลาผู้เป็นที่รัก เพียงแต่ว่านางปลาจะเข้าใจผิด คิดว่าเราแอบหลบหน้าไปติดพันนางปลาตัวอื่น นางคงไม่รู้หรอกว่าเราติดแหอยู่ และกำลังจะถูกเสียบไม้ย่างอยู่แล้ว
ขณะนั้นพราหมณ์ปุโรหิตผู้หนึ่งของพระเจ้าพรหมทัตกำลังเดินออกมาอาบน้ำพร้อมด้วยข้าทาสบริวาร ได้เห็นปลาใหญ่กำลังดิ้นทุรนทุรายคร่ำครวญอยู่ ก็คิดสงสาร คิดว่าถ้าเราปล่อยปลาตัวนี้ตายไปในขณะที่กำลังกระสับกระส่ายมีจิตใจเร่าร้อนด้วยกามราคะเช่นนี้ มันจะต้องเกิดในนรกอย่างแน่นอน เราควรทำตัวเป็นที่พึ่งของปลาตัวนี้ดีกว่า ท่านปุโรหิตจึงเดินเข้าไปหาชาวประมงซึ่งคุ้นเคยกันดี ทักทายกันพอสมควร แล้วท่านจึงได้ขอปลากับชาวประมง สวัสดีจ้าลุง
อ้าว สวัสดีครับ ท่านปุโรหิต
วันนี้จับปลาได้เยอะจัง ไม่แบ่งกันกินบ้างเลยนะ
พูดอะไรอย่างนั้น ท่านปุโรหิต ท่านท่านชอบปลาตัวไหน จะกี่ตัวก็ตาม เชิญเอาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบใจมากพ่อลุง ถ้าอย่างนั้นฉันขอปลาตัวใหญ่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอ
ได้เลย สำหรับท่านปุโรหิตแล้ว ฉันยินดีเสมอ
เมื่อได้ปลามาแล้ว พราหมณ์ปุโรหิตก็นำปลาไปปล่อยที่ท่าน้ำ ก่อนปล่อยปลาท่านปุโรหิตได้กล่าวสั่งสอนว่า เจ้าปลาเอ๋ย เพราะความรักใคร่ติดพันนางปลาทีเดียว เจ้าเกือบตายเสียแล้ว หากข้าไม่บังเอิญมาพบเจ้าเสียก่อน ต่อไปนี้เจ้าต้องหมั่นสำรวจระวัง อย่าปล่อยให้อำนาจกิเลสเข้าครอบงำ อย่ามัวหลงติดอยู่ในกามอีกเลยนะ
ขอบใจท่านปุโรหิต ข้าพเจ้าจะจดจำคำสอนของท่านเอาไว้
เมื่อกล่าวเสร็จจึงปล่อยปลานั้นลงน้ำ ณ ท่าน้ำนั่นเอง
ข้อคิดจากนิทานชาดก หนึ่ง ผู้ตกอยู่ในอำนาจของความรัก มักใช้เวลาส่วนใหญ่หมกมุ่นครุ่นคิดแต่เรื่องความรัก จนจิตใจฟุ้งซ่านไม่เป็นสมาธิ สอง คนที่กำลังจะตาย หากยังมีใจเร่าร้อนและหมกมุ่นอยู่กับความรัก ความโลภ ความโกรธ และความหลง เมื่อละโลกไปแล้ว อำนาจบาปนั้นจะชักนำไปสู่นรก